ใช่ไหมลูกร้องกับป๊าป๊าเหรอเมื่อเช้า พ่อไปทำงานนะครับ พ่อไปหาเงินให้พี่ออโต้ นะครับ คนเก่งอยู่บ้านกับแม่ไม่ต้องดื้อนะ อ่ะ bye bye พ่อก่อน bye bye <laughs> ยิ้มหวานอีกแล้วเหรออ่ะสวัสดีครับก่อนถ้างั้นอ่ะ สวัสดีครับว้ายเอาตุ๊กตาเจือเหรอเจ้าเจือน้อย
B
ตาเอ๋ <laughs> อ่ะตาเอ๋อ่า อ่ะยิ้มหวานก่อนยิ้มหวานก่อน เฮ้ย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 จะปิดเหรอ อ่ะ bye bye ก่อนนะ bye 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 ก่อนลูก
B
ใช่ มีแขนมีขา มีปากมันด้วยนะ นี่ตามันเนี่ยเห็นไหม เออ
E
ใช่ มีตาด้วยนะ อืมเพียโตชอบหรือเปล่า ไม่ว่ามันเริ่มเน่าแล้วล่ะตัวเนี้ย
B
โอ้ โดนนมบ่อยมากเลยนะเนี่ย ใครกินนมแล้วหกใส่ฮะ
B
อืม อ่ะ bye bye ก่อน bye bye ก่อนนะ
D
เอ้ยหวาน
D.
ครับ อ่ะ bye bye